หมโต ตัวบุญหาบมาเลยไหน
สบายดีสบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋ามื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวหมีคือเก่าบรรยากาศตอนเที่ยงอยู่เถียงไร่เถียงนาพาสุกหมองเก่าหมองเดิมพี่น้องกำลังสิเตรียมอาหารเที่ยงให้เด็กๆกินตอนนี้ มาเบิ่งนำกันว่ามีเมนูหยังเด็ดๆมื้อนี้ อันนี้แหละพี่น้องอาหารเที่ยงของพวกเฮาก็สิเป็นหมูบด แล้วก็เครื่อง หนีบ่พ้นผัดกะเพราพี่น้องจ๋าบ่มีว่าสิผัดกะเพราให้เด็กๆกินมื้อนี้กะเพราก็สิใส่มักถั่วแล้วก็หน่อไม้นำเนาะที่ผ่านมาหลายคนหลายคนก็แนะนำว่าผัดกะเพราน่ะใส่หน่อไม้นำจังแซ่บบ่มีบ่มีบ่เคยผัดเด้ผัดกะเพราใส่หน่อไม้ แต่ว่าถ้าผัดหน่อไม้ใส่หมูเฉพาะนี่ก็เคยผัดอยู่ ถ้าผัดกะเพราใส่หน่อไม้บ่เคยเนาะก็สิเป็นครั้งแรก เคยใส่แต่มักถั่ว มักถั่ว หน่อไม้ต้มหน่อไม้สดเด้พี่น้องไปหามาเมื่อวานกับใบกะเพรา แล้วก็หมูสับหมูสับมันเกือบกิโล ผัดหน่อยผัดย่านหลานบ่อิ่มเพราะลูกหลานหลายบ่ได้กินตลาดดอกกินเบิดเถียงนี่แหละพี่น้องจ๋า มามา เตรียมสิผัด พี่น้องจ๋าผัดกะเพรา แซ่บๆพี่น้องจ๋า ต้องใส่พริกหลายๆเนี่ยจะได้จี๊ดจ๊าด ตามด้วยหมูบดลงไปหมูบดก็เกือบกิโล ย่านบ่อิ่ม ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปพี่น้องจ๋า อย่าใส่หลายสิเค็ม อันนี้คืออะไร พอ อันนี้เป็นซีอิ๊วดำบ่ใส่หลายพี่น้องใส่พอดีมีสีสัน ผงนัว
น้ำตาล
น้ำตาล บ่ใส่หลาย ตามด้วยรสดี
รสงาม
โอเค เอาผักมาผู้ช่วย แต่บ่มีหอมหัวใหญ่เลยพี่น้องบ่ใส่ ซีอิ๊วดำก็ใส่เพราะมีสีสันน้อยหนึ่งใส่หลายมันสีดำ ผัดกะเพราหมูสับ ตามด้วยถั่วลงไป ตามด้วยหน่อไม้ลงไป กะเพราไว้ใส่น้ำหลังเนาะเพราะว่าสิป่งจัง ใส่กะเพราถ้าว่ามักน้ำหลายๆก็เพิ่มน้ำพี่น้องผู้ใดมักแห้งๆก็ ใส่ประมาณนี้แหละ เป็นตะกินบ่พี่น้องจ๋าแต่ว่าเขาสิใส่น้ำเพิ่มเนาะเอาน้ำใส่จอกแม่เด็กๆจอกหนึ่งอันนี้มันสิแห้งโพดสำหรับคนกินแห้งๆก็โอเคอยู่แต่ว่าอันนี้คนหลายก็ต้องใส่น้ำเนี่ยจักหน่อยเมื่อนั้นพัดว่าซั่นนึกว่าแกงอ้อมมาโลดใส่น้ำเป็นถ้วยผัดกะเพราใส่หน่อไม้ด้วยหลายคนบอกว่าแซ่บเนาะอันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกของบ่หมีอันนี้บ่ได้น้อยๆเด้พี่น้องกระทะบักใหญ่เพิ่มน้ำพี่น้องจ๋าเดี๋ยวสิบ่มีน้ำใส่อะพี่น้องจ๋าสุกเรียบร้อยแล้วตามด้วยน้ำมันหอยน้ำมันหอยบ่มีใส่น้ำหลังระวังเค็มด้วยพี่น้องเพราะว่าผัดกะเพรานี่มันสิใส่ซอสหลายอย่างเพราะว่าซอสหอยมันก็ค่อนข้างเค็มนะถ้าใส่หลายเนาะพวกซอสพอเราใส่ทั้งรสดีใส่ทั้งซอสหลายๆอย่างเรียบร้อยแล้วพี่น้องจ๋าก็ตามด้วยกะเพราลงไปแซ่บๆผู้ใดมักหลายก็ใส่กะเพราหลายอย่าพาวอย่าบอกก่อนเนาะบางคนน่ะบ่ค่อยมักกะเพรากะบ่ใส่ก็มีเด้สั่งผัดกะเพราแต่บ่กินกะเพราแต่นี่ใส่
เห็ดด้วยนะก็เป็น
หลายพอสมควรหลายคนมักกะใส่หลายจังซี่นะเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง
ผัดไปกับผัดกะเพราแบบผู้ใส่ใบกะเพรา
ผัดหน่อไม้ใส่กะเพราหมูสับแต่ว่าผัดทะเลก็แซ่บได้ใส่กุ้งปลาหมึกเนาะโอ้เต็มกระทะบักใหญ่เด้อป้าป้าพี่น้องจ๋ามากินน้ำกันเสร็จเรียบร้อยแล้วผัดกะเพราสูตรบ่าวหมีพี่น้องจ๋าแซ่บๆมาเด้อพี่น้องจ๋าผัดเรียบร้อยแล้วกะเพราของเรา
ว้า ว
อหย่างฉูบ่เคยกินติ
เป็นตากินอย่างมันคือเป็นเขานึกว่าน้ำมันเหี่ยเป็นตาแซ่บมันเหี่ย
แต่แซ่บบ่
ผัดกะเพราหน่อไม้หมูสับ
อืมเป็นตาแซ่บ
ว้า วแซ่บแท้แน่นอนสังเกตเบิ่งจานข้าวพี่น้องหุงเทื่อละเทื่อละโล
เป็นตาแซ่บ
มามามากินน้ำกันพี่น้องจ๋าป้าป้าพี่น้องจ๋าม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 ากินข้าวน้ำกันพี่น้องแซ่บแซ่บมาเด้อมาเด้อผัดกะเพราหมูสับหน่อไม้สบายดีอีกรอบพี่น้องจ๋ามาเด้อมากินข้าวผัดกะเพรา
สบายดีพี่น้องสบายดีสบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง
ลงมือได้เด็กๆบอกว่าช้อนกลางในช้อนกลาง
ไม่มีกลาง
โว้ยนี่ไงช้อนกลางนี่ทำอย่างนี้เขาบอกจักช้อนกลางพี่น้องนี่สวนใส่สวนใส่
บุ้ย
เอาตักเองมักหน่อไม้ก็เอาหน่อไม้นี่มักบักพริกก็เอาบักพริก
มักพริกก็เอามาพริก
มากมาก
กะเพราหมูพี่น้องจ๋าแซ่บแซ่บ
จ้าเนี่ยอาจจะ
บานแล้วน้องทำสิไปกิน
อยาก
มันยังหลายอยู่
นี่น้องทำบริยาก
แน่ นะ
จอนของแค่รถ
เราบ่สนใจเราซ้อนกลางไม่ต้อง
เพชรมาจ้างาม
พอแล้วมั้ยแบบจะตักให้
คำว่าอิ่มตักเอาไม้แล้วเขาสิตักให้หลายก็ยัน
มักเพชรอำเภอเลยแล้วมัน
กินบ่เบิด
โอ้ยมันตักที่ชื่อไปกินดอกกัน
โอ้ยตักรถนี่เอา
อ่ะ
เอามักพริกหรือเอาหยัง
แพงเกิดขนาดเอาแต่มักเพชรหน่อย
เอาจานมา ยกมาจานนั่น
จานนะครับ
แพงมาเพชร
เราแพงเลยเหรอได้ออกมาเพื่อไก่
แพงเอื้อได้เอามาเพชรให้
เนี่ย กินหลายๆ
เนี่ยจะจอยเอา
อ่ะเอาบ่วงเจ้ากิน
อ้าวข่อยพอ
เบอร์สอง
อยู่ไก่หมูพอ
มันบ่เบิดก่อนพี่น้อง ยายบุญก็อยู่นอกพวกก็อยู่นอก ผัดกะเพรา หลายคนบอกว่าบ่มีคือบ่ผัดกะเพรากบแนวแซ่บเด้อ
เอา บ่เคยกิน
บ่มีบ่กินกบ
อ้าว
เพราะฉันเกิดมาในเมือง
วาย
ไม่กินกบ เคยกินแต่คางคก
วาย วาย
บ่เคยกินนะคางคก
คนเขาเป็นข้างคก
บ่เคยกินในคางคกกบนี่
เอาคนละอย่าง กินไหมทำ ไม่อยากบอก มันเผ็ดบ่
เพชรที่จะ
ตักกับตะหมูเนี่ย
ข้างคกกันนังเป็นกระตุ่มกระตุ่มมาเลย
เชือนคากงั้น แต่ว่าแซ่บเลยพี่น้อง หลายพื้นที่เขาเจ้าก็กินเพื่อนข้างโคกลอกหนังมันออกเนาะ
ยังบ่เคย
กินแต่ยังน้อยกินอยู่พี่น้อง
มันก็คล้ายคือกบเนี่ยมันมัน
น้ำแซ่บ
ยังบ่เคยกิน
บ่มีเคยกินอยู่สองประมาณสองเถื่อหรือสามเถื่อเนี่ยตั้งแต่ยังน้อย ปิ้งมันสวดสวด
อืม
เขาสิลอกหนัง
แซ่บแม่เลยกินอยู่
กินแซ่บเรื่องหอย
ตะกี้ก็กินกบนั่นเดียวนี่ก็บ่กิน เขตลงไปอยู่กรุงเทพน่ะมาแล้วบ่ค่อยกินกบกินหนูกินหยัง บ่แม่นว่าขี้เดียจแต่ว่าแบบว่าถ้าบ่อยาก
เอาน้ำมัน
นะครับ
นะ
คาคอ
เอา
หยับอยู่บ่
นั่นเอางาบงาบแล้ววันนี้ เข้าคาคอ
จอกหน่อยยืดมาให้นะ
โอ้ย ตอนเขายังหน่อยเขาได้กินหนูได้อีพ่อเป็นยิง
ยืด ยืดใช่ใช่ ให้ให้มันคือให้
ตายคักๆวัน เข้าคาคอซิมอนในระยะแต่บ่ทันโมง
กินเขากินเขา
ทำไมบ่
แซ่บอยู่พรชัย
เกิดมาข้อข้อก่อน
อยากกะเพรากุ้งเนาะกะเพรากุ้งปลาหมึก แซ่บ
อันนี้แซ่บกว่า
เอาคุณแม่ไปหา
โอ้ยไปเลยให้ไม่เท่าไหร่
อืม
นี่แม่ไปกินข้าวอยู่พุ่นแหละ
ไปเล่นอยู่บ้านข้างๆ
น้ำใจมันบ่มา
อืมบ้านหมู่
อยู่เฮือนใหม่ก็มีอามาลาครับ เจเจี๊ยบเจสีพี่น้องจากเพื่อนที่พากันไปใส่เห็นว่าจะไปขุดมัน ขุดเผือกขุดมันว่าสัตว์
คือเสียมมาแหละ ก็จะชีเจ็บเดียวกัน
แซ่บบ่ซิมอน
แซ่บ
อันนี้คือพากินหลายรอบเลยพี่น้อง กินทอดเกี๊ยว กินนั่นกินนี่ อืม อันนี้สิเป็นกินข้าว กินข้าวแล้วก็สิมีพาไปกินต่อย สิพาไปกินน้ำบัดนี้
หืม
น้ำปั้นบ่
มีผักคุณยายด้วยซุเงินออกคุณเก่า
ไอ้
ที่น้ำปั้น
ไปกินน้ำมาก็จะเฮ็ดหวานให้กินต่อ
น้ำไปให้อิ่มนะ
มันหวานมันอิ่มไว้น้ำปั้น
อืม
คันเขาไปกินน้ำมานะเขากินข้าวบริหลายแล้ว เดี๋ยวมากินข้าวก่อนเดี๋ยวไปกินน้ำ
มันหวานเฮ็ดให้อิ่มไว้
เฮ้ย
อิ่มบ่ครับ
แซ่บบ่ท
หลานสำคัญนะมันหลายโพดยิงก็สิบ่เบิด
อัน
เอา เจ้ากินเพชรบ่ได้ก็กินแต่ตอนหมูนะ ยังยังอยู่เด้อในหม้อนะ เอาอีกบ้าง เดี๋ยวกินเบิดก่อน
เขากินหมูกระทะสอง
คันบ่พอแล้วเอาไม้เด้อข้าวแล้วยังยังอยู่ นานๆเทื่อพี่น้องที่จะกินข้าวหุง
ใครรู้พ่อเขาไอ้หมาพี่น้อง
อืม
เจ้าค่ะ หามไหน
แซ่บครับ
เอาบวงลงด้วย
เอาได้แล้วค่ะ
เอาเบื้องหน่อยหนึ่ง
เราสิกินบ่เบิดถ้าเราน้อยกินบ่อิ่มก็เอาอีก
ผัดกะเพรามันต้องมีน้ำซุปสดนะ แซ่บ หลายคนก็ถามว่าอันผู้ใดอันนี้นะ หลานสาวพี่น้อง ลูกพี่สาวคนโต พ่อแม่อยู่กรุงเทพ เฮ็ดงานอยู่ในเมืองพุ่นแหละติดโควิด เศร้าโควิดแล้วก็ลงมาอยู่บ้าน
คอหน่อยไหม
เออ
ลอยกันเลย
อืม ตักจนว่าสวดถาดพี่น้อง สิเบิดเอากินกิน อิ่มอยู่ไว้บน
ยังแบบว่าได้
บ่อิ่มก็สั่งตักเพิ่ม
จะหาถ้วยนี่ ยังได้อ้วน
อิ่มบ่ใช่มันไม่ใช่
อืม
บ่อิ่มก็ตักเพิ่ม
ห่อนเลย
มีโมงตักเอา
แบบนี้แบบ
ในหมอยังยังอยู่เลย
อิ่มหลายไปกินน้ำบ่ได้เด้อ
หิวหรอแบบกินบ่ลง
มาเนี่ยยังสิกินมีน่ากินอยู่ได
น่ะเห็นบ่
อืมเดี๋ยวไป
เอาพักผ่อนมันได้
กินน้ำแล้วมากอ่ะ
คอยกินจะน่ะภาวะคาคอ
ห้องมุมมาม
เอาบ่เขาเอาเยอะ
แซ่บโพดโพพี่น้องจ๋า
ให้เลือดจะเขา
แซ่บกว่ายังไงจัง แซ่บ
อยู่ห้านอาหารแถวทางลาว เริ่มต้นอยู่ที่สิบห้าพันเอ้ยสิบห้าเอ้ยห้าสิบบาท
อืม
สิบห้าพันนั่นแหละ ห้าสิบบาท
แต่ไข่ดาวสิบแปดพัน
ห้าสิบบาทขึ้นไปบางที่ก็ อ่า หกสิบเจ็ดสิบ
เก้าบาท เก้าบาทก็มี
บ่มีดอก
อืม
อาหารเขาเกาะนะเผลอ
ก็อำเภอ
มันห้านบ้านนอก
แบบในเมือง
อืมตักมาอีกนะ
ในเมืองสิพันเนาะ
ตักข้าวมาอีกนะครับ
เอาบ่
แซ่บ
เอาบ่
เป่าทั้งหมด
ย่าบ่
เอาเอามาเลย
โอ้นี่นี่นี่ เพิ่มอีกจาน ผู้ใดยากออก
ตั้งที่มาเก้าบาท
พอดี มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น ฝากเงินมาให้ให้ไปอุดหนุนอันน้องหลิง ฝากเงินมาสี่ร้อยไปซื้อน้ำขวดละยี่สิบเอแก้วละยี่สิบบาท เศร้าแก้วแม่นบอกสี่ร้อยเศร้าแก้วบอก
ห้า
น้องลิงก็ขึ้นยังห้างก็เปิดห้านมื้อนี้
คนห้างเราอืมเลยออกมาเยอะเลย
เก้าจอก
เก้าบาทตกมือก่อน
จอกละเก้าบาท
พี่น้องจ๋าผัดกะเพรา
ให้เลือกเป็น
แซ่บโพด
เอา
น้ำมัน
โพ
หมูมาอีก
ไอ้น้ำมันใช่ถึงจาน
อ่ะพอพอพอ
เอาต้น
อิ่มบ่อิ่มกับพ่อสำนีอย่ากินหลายหลาย
ตักตอนใหญ่ก่อนด้วยค่ะ
นะ
หมักน้ำ
มันหักก็มักน้
แซ่บโพดโพพี่น้องจ๋า
หมักโคหมักโคอะไรเลย
ก่อนน้ำมัน
เขามักใส่น้ำเพราะว่า
ำมันแซ่บ
มันกินกับข้าวนะ
มันเกิดง่าย มันบ่พง
แต่ว่าพัดใส่หน่อไม้ก็แซ่บพี่น้องพัดข้าวมันนะแซ่บหน่อไม้นะพัดเอ่อหน่อไม้ใหญ่ๆนะต้องเป็นหน่อมันเนาะ ต้มจืดๆแล้วมาพัด
โอ้ยแม่ตักบ่ได้เลย
โนหวานมันนะเนาะ
พัดใส่หมูสามชั้นนะแม่แล้วใส่ใบมะกรูดน้ำนะโอ้ยหอม
อืมน้ำมันก็แซ่บ
อิ่มไหมยาย
แซ่บได้
ฮะ
อิ่มบ่
ทำบ่อิ่มเลยสิตักให้อีกค่ะเอาบ่
เอาอีกบ่
อิ่มอิ่มเขาบ่ได้อืมเหรอ
จานชองพี่น้อง ซิมอนอิ่มแล้วบ่เป็นอิ่มดอกมันแผนสูง แผนสูงจงท้องไปกิน วันนี้สิมีเมนูต่อไปเอามอนี่ก็คือบ่เบิด
มันอิ่ม
อ้าว
ตักน้ำออกตักน้ำออกอิ่ม
ตักเอากินบ่เบิด
อืมเรากินน้ำมัน
ยายอีกบ่เขานะ อิ่มละ บ่ อยากร้อนฮะ เอาเขาชิมอนชิพอนใจกัน
ห้ามเห็นเนี่ย
แต่บ้านนอกเฮาพี่น้อง
เขากินบ่เบิด
กินข้าวเรือหาเม็ดสิบเม็ดมันก็บ่ได้เสียหาย กินข้าวเรือบ่วงสองบ่วงก็บ่เสียหายมันมีเป็ดมีไก่กินเฮาเทลงกับไก่กินเนาะ เศษผักเศษหยังกะ
มากินน้ำแน่เจ้าค่ะ
เป็ดไก่กิน
พอดีป่ะ
มาบ่ทัน
บ่คืออยู่ในเมืองเลยพี่น้อง
หมูเบิร์ด
ข้าวเรืออัน
พอดีเบิด
มันพอดีเบิด
เป็นถ้วยเป็นจานกระเทถิ่มลงทางขยะเนาะอยู่กรุงเทพอันนี้คือเว้าเจ้าของแหละตอนอยู่กรุงเทพ กินยังเหลือกระเทลงอันทางขยะ แต่อยู่บ้านนอกเฮาเทให้หมาให้เป็ดให้ไก่กินบ่เสียเขาเม็ดนึงก็บ่เสีย
มาผัดเบิดแหละพี่น้องเอ๋ยเจ้าค่ะ
ในหม้อยังโยม
แซ่บแห้ง
ปะซิมหน่อยเด้อ
พากันกินแต่เฮ็ดแต่ป่า
เบื่อป่ากินอยู่ซุมื้อ มื้อนี้เปลี่ยนมาเป็นผัดกะเพรา
จะไปขุดเผือกก้นมันเจ้าค่ะหิวมัน
เอามันมาทอดเด้อ ข้าจะเอามัน
ไปหามันมาใส่นี่น้องทำ
เฮ็ดบามกินน้ำไหม
ครับพี่น้อง
เท้าหาเสียมไหมเท้า
อิ่มตำโค้งเจ๊อำมาลา
เราได้เรื่องเดียว
พี่น้องจ้ามาวันนี้ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีแม่งบัสกุลสุขคนขอบคุณทุกกำลังใจ
เอาไหม
ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณบัสกุลสุขคนที่ติดตามกันตลอดมาพี่น้องจ๋า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปแล้วพี่น้องสบายด
สบายดี
ี
มากิน